สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว YouTube นะคะ อ่า เมื่อคืนฝนตกนะคะ วันนี้ภูมิก็เลยจะมา อ่า แนะนำบอนสีสำหรับมือใหม่นะคะ ให้เพื่อนๆไปลองหาซื้อมาเลี้ยงนะคะ ราคาไม่แพง แล้วก็มีความสวยจัดสวยเลยอะค่ะ แล้วก็คือสามารถหาซื้อหัวแก่ๆของเขามาเลี้ยงได้ในราคาที่ไม่แพงนะคะ ก็คือถ้าเกิดอันนี้ค่ะ ผมจะแนะนำตัวนี้ก่อนนะคะ ตัวนี้ชื่อว่า อ่า ฮกหลงนะคะ เนี่ยบอนสีฮกหลง ถ้าเขายังไม่กัดสีอะค่ะ ใบเขาก็จะประมาณนี้ ก็ยังไม่ได้สวยจัดเท่าไหร่นะคะ เนี่ย อย่างต้นน้อยๆเขาอะค่ะ เนี่ย ก็จะใบประมาณนี้ แต่พอเขากัดสีแล้วเนี่ย จะสวยแบบนี้เลยนะคะ ฮกหลงอะ เนี่ย สวยมาก คืออันเนี้ยที่ภูมิอยากแนะนำเพื่อนๆ เพราะว่าเขาจะมีหัวแก่ หัวแก่ที่ขายอยู่อะนะคะ คือถ้าเพื่อนๆซื้อบอนสีที่เป็นหัวแก่เนี่ย เขาจะโตมา เขาจะโตมาสวยเลยแบบนี้นะคะ เนี่ย พอเขา เพราะว่าเขาสะสมอาหารไว้เพียงพอแล้ว หัวแก่ก็คือ อ่า หัวบอนสีที่เป็นกลมๆอะค่ะ หัวกลมๆ อ่า คล้ายๆแบบเหมือนหัวหอมอะไรประมาณนั้นอะนะคะ แต่เป็นหัวบอนสีนะ ก็จะมีขนาดใหญ่เล็กใหญ่แตกต่างกันไปนะคะ ก็ขนาดประมาณสักเหรียญสิบบาทขึ้นไปอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ประมาณนี้ อ่า มันจะประมาณราคาหัวละ สามสิบ บาท สี่สิบ บาทนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปซื้อต้น ต้นเขามาเนี่ย ถ้าเป็นต้นแบบต้นเล็กๆอะค่ะ ก็ หกสิบ บาท เจ็ดสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อย ประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าอยากได้แบบว่าโตมาแล้วสวยจัดแบบนี้เลยอะค่ะ ให้หาซื้อหัวแก่ๆมาเลี้ยงนะคะ ก็จะมีหัวขายอยู่ หัวบอนสีฮกหลงอะค่ะ ราคาประมาณ สามสิบสี่สิบ บาทต่อหนึ่งหัวนะคะ เนี่ย แล้ว แล้วเวลาเอามาฝังดินเลี้ยงอะค่ะ เนี่ย เขาก็จะกัดสีสวยแบบนี้เลยค่ะ เนี่ย สวยมาก เนี่ยค่ะ นี้นะคะ ก็สำหรับมือใหม่นะคะ ที่อยากแบบหาบอนสีแบบราคาถูกๆเลี้ยงนะคะ แล้วก็มีความแบบสวยจัดมากๆเลย อันนี้ภูมิก็แนะนำเป็นฮกหลงนะคะ นี่ นี่หัวแก่ แล้วก็อีกต้นหนึ่งที่เลี้ยงง่ายนะคะ ที่เลี้ยงง่ายแล้ว อ่า สวยจัดมากๆเลยเหมือนกัน ก็จะเป็นจอมทัพ อันนี้เป็นจอมทัพนะคะ เนี่ย จอมทัพ จะมีความเลี้ยงง่ายและแบบสวยมากนะคะ แต่ว่าต้นเนี้ยภูมิ ภูมิไม่ ยังไม่เห็นใครเอาหัวแก่มาขายเท่าไหร่นะคะ แต่เขาจะมีต้น ต้นขายเยอะ ก็คือจอมทัพเนี่ยราคาต้นละประมาณ หนึ่งร้อย บาทเองค่ะ ประมาณ แปดสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาทประมาณนี้นะคะ เนี่ย คือเลี้ยง เลี้ยงไปเรื่อยๆอะค่ะ อันเนี้ย อันเนี้ยที่ภูมิโชว์ให้ดูเป็นต้นแม่ ต้นแม่เขานะคะ อันนี้คือหัวแก่มากแล้ว เนี่ย ก็จะ ใบเขาก็เลยจะเต็มฟอร์มสวยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวภูมิจะพาไปดูต้นเล็กที่เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นต้นเล็กนะคะ เนี่ย จอมทัพเหมือนกัน หา สามารถหาซื้อได้นะคะ ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆ ก็จะโตสวยหัวแก่แบบนั้นเหมือนกันค่ะ เนี่ย ก็มีใบใหม่นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ภูมิอยากแนะนำนะคะ ที่มีความสวยเหมือนกันเลย แล้วก็เลี้ยงง่ายด้วยนะคะ อันนี้คือหงสุวรรณค่ะ นี่หงสุวรรณนะคะ เนี่ยสวยมาก มีความสวยจัดแล้วก็เลี้ยงง่ายนะคะ เนี่ย หงสุวรรณเนี่ยจะอยู่ราคาประมาณ เจ็ดสิบ บาท แปดสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ประมาณนี้นะคะ เนี่ยเพื่อนๆสามารถไปหาซื้อแบบต้นประมาณนี้ ไซส์แบบนี้ค่ะ มาเลี้ยงได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไซส์ อัน อันนี้ อันนี้ภูมิเอามาเปลี่ยนใส่กระถาง กระถางไซส์ใหญ่นะคะ ใหญ่ไม่ใช่ ไม่ใช่กระถางไซส์เล็กแบบนี้นะคะ เนี่ย ถ้าเพื่อนๆซื้อ ซื้อที่มันไซส์แบบกระถางไซส์ใหญ่แบบนี้แล้วอะค่ะ ราคาก็จะแพงขึ้นไปอีกนะคะ ก็จะเป็นประมาณ สองร้อย อัพอะค่ะ ก็ สองถึงสามร้อย บาทประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆเลือกหาซื้อกระถางเขาที่ยังอยู่ในกระถางไซส์แบบนี้อะค่ะ ไซส์เล็กอะนะคะ อันนี้น่าจะประมาณ สี่ นิ้วนะคะ อันเนี้ยกระถางไซส์ สี่ นิ้ว สี่ นิ้วเนี่ยก็จะอยู่ราคา แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ถ้าเป็นไซส์แบบอย่างเงี้ย กระถางไซส์ สี่ นิ้ว สี่ นิ้ว ห้าจุดห้า นิ้ว ประมาณนี้ค่ะ ก็ราคาก็จะอยู่ สองร้อยถึงสามร้อย บาทนะคะ ก็ยังถือว่า อ่า ยังไม่แพงนะคะ เนี่ย แล้วก็แต่เขาโตไวนะคะ ก็คือเลี้ยง เลี้ยงกระถางไซส์อย่างเงี้ยได้ ไซส์เล็กๆอย่างงี้ไปก่อนได้ แล้วเดี๋ยวให้เขาแตกใบมาเรื่อยๆ อันเนี้ยภูมิคิดว่าเขาน่าจะเป็นทรงพุ่มนะคะ เพราะว่าเขาแตกใบแล้วก็เนี่ยทิ้งใบยากด้วยค่ะต้นนี้ อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่แนะนำนะคะ ให้มือใหม่ลองหามาเลี้ยงดูก่อนนะคะ ก็คือสวยแล้วก็น่ารักเหมือนเหมือนกันนะคะ ยังไม่ต้องไปซื้อต้นแพงมาเลี้ยงนะคะ ก็ซื้อต้นที่แบบเนี่ยราคาถูกๆแบบเนี้ยมาเลี้ยงได้อยู่นะคะ อันนี้ใกล้ๆกันอีกต้นหนึ่ง อันนี้ไก่แก้วตัวงาม ไก่แก้วตัวงามเนี่ยก็ราคาไม่ไม่แรงนะคะ ไม่แพงมาก เนี่ยค่ะ อย่างต้นเนี้ยภูมิซื้อมา หนึ่งร้อยบาท เนี่ยค่ะ เอ้ย ไม่ ไม่ถึงหนึ่งร้อย ต้นนี้ภูมิซื้อมา หกสิบบาทเองมั้งคะ เนี่ย เขาใส่มาในแก้วพลาสติกใบเล็กๆอะค่ะ แก้วแบบแก้วกินน้ำเด็กนักเรียนอนุบาลอะไรแบบเนี้ยค่ะ เนี่ย หกสิบบาท อันนี้ อันนี้ อันนี้จะ จะหาได้ไม่เยอะนะคะ เขาจะแบบไม่ ไม่ได้มีมาขายบ่อยเหมือน เหมือนพวกหงสุวรรณหรือพวกจอมทัพอะค่ะ แต่อันนี้ก็ลอง ลองดู ลองดูในออนไลน์อะค่ะ ใน ในกลุ่มที่เป็นกลุ่ม อ่า คนที่เขาเอาบอนสีมาขายกันเยอะๆอะนะคะ กลุ่มนั้นเนี่ยก็จะมีบาง บางครั้งก็เขาก็จะมีตัวนี้มาขายนะคะ ตัวนี้ภูมิน่าจะไปซื้อที่ไลฟ์สดมามั้ง ที่เขาขายแบบไลฟ์สดอะค่ะ ก็ต้นละหกสิบบาทที่ภูมิซื้อมาตอนนั้น อันนี้เขาคือเขาก็กัดสีตั้งแต่เล็กๆเลยนะคะ เนี่ยก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนี่ก็เลี้ยงง่ายเหมือนกันค่ะ เลี้ยงง่ายโตไวเหมือนกัน ค่ะ ก็วันนี้มาแนะนำเพื่อนๆประมาณนี้นะคะ อันนี้เขาก็สดชื่นกันมากเลยเนี่ย เพราะว่าฝนตกเมื่อคืนนะคะ เนี่ยมีความแบบสดชื่น ตัวนี้แสงพระธาตุ แสงพระธาตุ นี่ภูมิเลี้ยงโดนแดดนะ ก็เลยแบบว่า อื้อหือ แดงจัดมากอะไรแบบนี้นะคะ แสงพระธาตุนี่ภูมิซื้อมาต้นเขายังไม่ใหญ่เท่านี้นะคะ ตอนที่ภูมิซื้อมา สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ตอนนั้นก็ไม่ ตอนนี้ภูมิมาเลี้ยงแล้วเขาก็แตกใบขึ้นเยอะนะคะ แล้วก็ต้นใหญ่ขึ้น แล้วก็กัดสีแบบดุขึ้นมากๆนะคะ เนี่ยอยู่ที่การเลี้ยงดูของเราด้วยนะคะ จะสวยไม่สวยเนี่ย อยู่ที่การเลี้ยงดูของผู้เลี้ยงด้วย เหมือนเราเลี้ยงบอนสีเราก็ต้องมาทำ challenge ตัวเองด้วยนะคะ แบบว่า เอ้ย เนี่ยเราจะเลี้ยงได้สวยไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆ มันก็จะสวยขึ้นนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ภูมิลาเพื่อนๆไปเท่านี้นะคะ อันนี้ธิดาแม่กองนะคะ นี่ธิดาแม่กอง น่ารักมากเลยค่ะ มีใบใหม่แล้วนี่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอให้มีความสุขกับการทำงาน ใครที่ยัง work from home อยู่ก็ อ่า รักษาสุขภาพแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็ทยอยไปฉีดวัคซีนโควิดกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ